ฝั่งนี้เป็นยังไง อ๋อฝั่งนี้ก็ไม่ขาดนะ
อืม
ฝั่งนี้ดีไม่เป็นไร
มันดีก็ไม่ต้องเปลี่ยน
แค่ซึมเล็กน้อย
หรือว่าเขาให้เปลี่ยนยางอย่างเดียวไม่ใช่เหรอ
อืม
เขาไม่ได้เปลี่ยนทั้งแท่งเขาให้เปลี่ยนแต่ยางไม่ใช่เหรอตัวเองว่าไงอะ
อืม
คุยกันนะ ฝั่งนี้เปลี่ยนแต่ยางเพลาขับฝั่งนู้นเปลี่ยนทั้งต้น
อืม แต่ก็ให้เปลี่ยนนะอ่ะโทรไปถามเขาดิ